ช่วงรักเลือกได้
วันนี้เราจะพาไปรู้จักสาขาวิชาการจัดการธุรกิจและเทคโนโลยีการกีฬาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งเป็นสาขาน้องใหม่ที่กำลังมาแรงเลยล่ะครับ
สาขาวิชาการจัดการธุรกิจและเทคโนโลยีการกีฬา เป็นสาขายอดฮิตมากๆนะครับในปัจจุบัน สาขาวิชานี้นะครับ คุณจะเล่นกีฬาเป็น หรือเล่นกีฬาไม่เป็นก็สามารถมาเรียนสาขาวิชานี้ได้ครับ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊ก รายการนี้
น้องๆ คิดว่าสำหรับตัวเองแล้ว Lucky in Game กับ Lucky in Love แบบไหนเนี่ยแฮปปี้สำหรับเรามากกว่ากัน
เรื่องของความรักเรื่องของการเรียนสองอย่างนี้มันสามารถไปด้วยกันได้ไหมพี่มาร์ค
ไปได้แต่มันจะไปไม่เท่ากัน
โอ้ยังไง
ไปได้แต่การเรียนจะนำหน้าไปก้าวหนึ่งเพราะ
อืม
อ๋อ
ว่าถ้าสมมติว่าคุณมีความรักแต่อนาคตคุณแบบไม่มั่นคงเนี่ยเรามันจะลำบากภายหน้า ถ้าคุณแบบว่าเรียนไปแล้วมีความรักไปอ่ะแล้วอนาคตคุณดีอ่ะมันก็จะค่อยๆเบ่งบานแบบดอกไม้ประมาณเนี้ย้เรารักเขาได้แต่เราก็ต้องรักตัวเองด้วยแบบรักอนาคตเราด้วย
โอ โอ้เอาปรบมือหน่อย โอ้พูดดีอ่ะฟันธงให้พี่หน่อย
Lucky in Game กับ Lucky in Love พี่มาร์คเลือกแบบไหนที่สำคัญกว่ากันคะ
Lucky in Game ครับ
Lucky in Game แฮปปี้กว่านะคะ
อ้าว ปรบมือให้พี่มาร์คหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องแบมมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มี
โอ้
สเปคน้องแบมเป็นยังไงครับ
ยังไงก็ได้อ่ะแค่รับในตัวเราได้แล้วกัน
Lucky in Game Lucky in Love สำหรับแบมคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากัน
อยากเอาการศึกษาเป็นตัวเริ่มต้นของหนูดีกว่าค่ะ
ทำไมแบมถึงคิดอย่างนั้นล่ะครับ
อืมเพราะว่าถ้าเรามีอนาคตที่ดีอุ๊ยไม่ใช่
ดีค่ะดี
ที่ดี
ดี
ถ้าเรามีอนาคตที่ดีนะคะ เราก็จะสามารถเอ่อทำตัวเองให้เป็น จุดยืนของตัวเองได
อ๋อ
้ เออ แล้วก็ พอมีจุดยืนที่แบบเออเข้มแข็งแล้วแบบเออ stronger อย่างนี้
โอ้ the face
เราก็จะมีความรักดีๆอุ้ย
ดีดีค่ะ
ดีๆค่ะเข้ามานะคะ
คือถ้าเรายืนได้เข้มแข็งได้ด้วยตัวเราเอง
เข้มแข็งค่ะ
ความรักดีๆก็จะเข้ามาเอง
yes
เราต้องทำตัวให้ดีเราจะได้กลายเป็นตัวเลือกเราจะสามารถเป็นคนที่เลือกได้
ใช
แต่ถ้าเขายิ่งใหญ่แล้วเราเป็นตัวเล็กๆไม่มีอะไรเลยเขาก็สามารถจะเขี่ยเราทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้
่ low class มาก
low class ป่ะ ไม่โอเค
ไม่โอเค
โอ้นะครับ Action
ตัวเองพรุ่งนี้มันเกิดเขาอะ
เฮ้ยพรุ่งนี้เราก็มีสอบเหมือนกันเว้ย
สอบกับเขาอะอะไรอะไรสำคัญกว่า
เฮ้ยก็เรื่องสอบอยู่แล้วว่าเธอ
วันเกิดเขามีวันเดียวเองนะ
เอาวันสอบก็มีวันเดียวเหมือนกันน่ะ
ตัวเองเขาขอแหละวันเนี้ยวันเกิดเขา ไปกินข้าวเขาดีกว่าเรื่องสอบไว้ทีหลังเหอะ
เฮ้ยเธอแต่พรุ่งนี้เราต้องเอาคะแนนสอบไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะ เธอไม่เห็นใจหน่อยหรอ
เดี๋ยวเราช่วยเธอติวให้ทั้งคืนเลยวันนี้
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
ก็หลากหลายความเห็นนะคะหมอฟ้ามีทั้ง Lucky in Game Happy กว่า Lucky in Love หรือ Lucky in Love ก็สำคัญเหมือนกัน เดี๋ยวให้น้องๆเขาโหวตกันดีกว่านะคะ
Lucky in Game กับ Lucky in Love แบบไหนแฮปปี้มากกว่า น้องๆฟันธงว่า Lucky in Game แฮปปี้มากกว่า แปดสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีก สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ บอกว่า Lucky in Love แฮปปี้มากกว่าครับ ฟังแบบนี้แล้ว Love Tutor คิดเห็นยังไงครับผม
อันที่จริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น in love หรือว่า in game อ่ะพอเราพูดคำว่า happy อ่ะมันมีงานวิจัยบอกว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร ตามงานวิจัยอ่ะน่าสนใจมากเลยว่าความสุขที่แท้จริงของคนเราเนี่ยถ้าให้น้องๆเลือกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน เรื่องของสุขภาพ เรื่องของความรักเนี่ยทั้ง สาม ตัวเนี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง
อืม
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pleasure มันเป็นแค่ pleasure คือความฟิน
อืม
คือเป็นแค่ความฟินช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเอง แต่ว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตที่เขาถือว่าเป็น lifelong เลยของความสุขจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วก็คือการมีชีวิตอยู่ที่มีความหมายกับการทำประโยชน์เพื่อคนอื่นค่ะพี่
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทั้งสองอันไม่ว่าจะเป็น in game หรือ in love เนี่ยมันไม่มีอันไหน happy มากกว่ากันกันหรอก มันขึ้นอยู่กับแค่ช่วงชีวิตณเวลานั้น เรามีเวลาไปโฟกัสกับให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากกว่า แต่ว่าอยากให้มองไปไกลกว่านั้นว่าความสุขที่แท้จริงจริง ๆ เลยเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งไม่ว่าจะเป็น in game หรือ in love อย่างที่พี่หมอบอก คืองานวิจัยเขาใช้คำว่า pleasure ค่ะ ก็เลยแปลเป็นภาษาไทยว่าคือความฟินค่ะเพราะว่าไอ้พวกความฟินเนี่ยจะคล้ายๆกับช่วงโปรโมชั่นคือโดพามีนอ่ะพอน้องได้รับความฟินนั้นซ้ำๆอ่ะความรู้สึก happy หรือความรู้สึกดีใจตื่นเต้นที่ได้จากความฟินนั้น มันจะเริ่มลดลง เหมือนเราไปเจอคนที่เราปิ๊ง fall in love ครั้งแรกแรก ๆจะรู้สึกดีมาก
ครับ
แต่เจอหน้ามันทุกวัน สิบ ปีณปีที่ สิบ เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบว่า
ใช่ วันแรก
หวือหวา happy เท่ากับตอนแรก หรือว่า in game ก็เหมือนกัน อันนี้น่าสนใจมากสำหรับน้องๆมหาลัยเขาเคยถามว่า อยากจะรู้ว่าต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะมีความสุขทำงานวิจัยในกลุ่มที่เขาเรียกว่า Ivy League ทำออกมาหมอจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่รู้สึกจะประมาณสมมติ let's say ว่า สอง ล้านบาทต่อปี
อืม
เขาไปทำงานวิจัยบอกว่าเด็กในมหาลัยส่วนใหญ่บอกว่าถ้าจบไปแล้วได้เงินเดือน สอง ล้านบาทต่อปีชีวิตจะ happy แต่ปรากฏว่าพอไปทำงานวิจัยในกลุ่มคนที่ได้เงินเดือน สอง ล้านต่อปี กลุ่ม สอง ล้านบอกว่าถ้าได้ ห้า ล้านต่อปีจะ happy
ความพอมันขยับขึ้นไป
มันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ มันเลยกลายเป็นว่าจริงๆ แล้วความสุขในเรื่องถ้าเราไปเซตอยู่ที่ตัวเลขในเรื่องของรายได้เนี่ยมันไม่มีจุด สิ้นสุด
อ่าไม่สิ้นสุดทันที
บางทีลองย้อนกลับไปถามตัวเองว่าความสุขที่แท้จริงก็คือ เขาพูดเลยอะว่าคือใช้ชีวิตที่มีความหมายคือหมายความว่า ถ้าพูดง่ายๆ คือเรารู้ว่าเราตื่นขึ้นมาวันนี้เราจะทำอะไร เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เพื่อที่จะทำอะไรเขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบมี meaning
ใช่มีเป้าหมายเนี่ย
มีเป้าหมาย
life with purpose คือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับทุกคนที่มีชีวิต
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ ultimate เลยอ่ะคือการทำสิ่งที่ดีให้กับคนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อในทุกวันนี้ถ้าน้องคนไหนที่ไม่ happy อยู่ในตอนนี้นะ เพราะว่าคำถามมันเกี่ยวกับว่าอันไหน happy มากกว่า ถ้ารู้สึกว่าไม่
อืม
happy สิ่งที่สามารถไปฝึกทำได้ อาจจะลงใน Instagram ใน Facebook ก็ได้ ถ้าเป็นสมัยเด็กรุ่นเก่าๆ แก่ๆ อย่างหมอแล้วเขาก็จะเขียนเป็น diary journal เออว่าบันทึกสิ่งที่ควรจะทำเขาเรียกว่า self gratitude คือขอบคุณตัวเองในทุกๆวันก่อนที่น้องจะนอน นึกว่าในหนึ่งวันเนี้ยที่ผ่านมาก่อนจะเข้านอนวันเนี้ย เราอะทำอะไรให้คนอื่นมีความสุขบ้าง ขอบคุณตัวเอง แล้วก็เขียนขอบคุณว่าในวันนี้เราได้รับสิ่งดีๆอะไรจากคนอื่นบ้าง เขาพบว่าทำ practice อย่างนี้อย่างน้อยต่อเนื่อง สาม สัปดาห์ น้องๆไปลองสังเกตได้ความสุขอะของตัวเองจะเพิ่มขึ้นค่ะ โดยที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของแบบสิ่งภายนอก
รักคืออะไร